อ่ะมาอยู่ผมมันดำเนินกันใน Roblox ที่มีชื่อว่า Escape Room Academy ซึ่งคำว่า room หายไปไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่หน้าเกมมันเขียนอย่างนั้น เป็นเกมแนว Escape Room ก็คือเราหา puzzle ใช่ไหมคอยแก้ไขออกจากห้องนี้ให้ได้ป่ะ เริ่มเลย เลเวล0ปุ่ม บูบบูบพ่อมึงอะไรบูบวะ กดอ่ะ ก็กดไง เออ easy หาปุ่มกูไม่ค่อยเก่งกับการหาปุ่มเลย เอาจริงผมก็ไม่ค่อยเซียนเรื่องการหาปุ่มนะพอดีผมเป็นคนตาถั่ว เอาจริงถั่วมากเลย เฮ้ยเชื่อกูแม่งอัจฉริยะว่ะ เลเวลที่2 The Keypad บีบบีบบูบบูบเออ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 1 2 3 4โอเค1 2 3 4แม่งอย่างง่ายเลย The Crate Crate ที่แปลว่ากล่อง ผมขอแนะนำกล่อง กูวางกล่อง กูโดดขึ้นกล่อง โอ้โห ชิบหาย เกมนี้มึงให้เด็กเล่นเหรอเออส่วนใหญ่ก็เป็นแต่เด็กนี่หว่า ถึงเวลาตามหาโค้ดก็แค่ยกกล่องใช่ไหม จริงๆเราแค่คลิกๆก็ได้เนี่ย0909 0909 หรือ6060วะ อ่ะมึงจะแกล้งกูไหม โอเคขอบคุณมาก กำแพง เราจะเข้าไปหลังกำแพงยังไง ประกอบกล่อง วาง เออ easy นี่คืออะไรอ่ะด่านที่7ข้ามแม่น้ำอย่าแตะต้องสีแดงเหรอ โอเค ง่ายเลยจริงๆแค่นี้ก็ได้ป่ะ เออ กูแม่งเก่งกันแล้วว่ะ ด่านที่8โอ้ เย็ดเค โอ้โห กูถามจริงๆเหอะ มันไม่ง่ายไปว่าเพื่อน ด่านที่9 The Slot Slot นี่คืออะไร แบบเครื่องเล่นสล็อตเนี่ยใช่ไหมใช่ไหม เออเออแล้วไงต่อวะ ปาดให้หมด ปาดให้หมด คีย์การ์ด แล้วมันเกี่ยวเหี้ยอะไรกับสล็อตไอสัตว์ เฮ้ยแหมเอ้ย ตามหาบล็อกบล็อกเหลือง อยู่นี่ ชิปหายแล้วกูตาถั่ว เฮ้ย โอ้โห ไปทันวันนั้นอ่ะ แล้วผมขึ้นไปหยิบยังไง โอเค อย่างนี้ สายตากูดี เมื่อกี้บอกตาถั่วอยู่เลย นี่คืออะไร Elementary Escape Elementary Escape คืออะไรวะ เราต้องเอาคีย์การ์ดไปใส่สักช่องหนึ่ง เฮ้ย ช่องนี้ใส่การ์ด ปุ๊บ โอ้โห แม่งเอ้ย กูอยากออกจากเกมนี้เหลือเกิน เอาละมึงมาเขาบอก puzzle ของจริงละ ไหน look up Puzzle ของจริงเหรอ แล้วเนี่ย Can Chronicle Sum 281 got me here turn on this light ต้องเปิดให้หมดใช่ไหม โอเค อันนี้จะเปิด1กับ3อันนี้เปิด1กับ4ถ้าอันนี้มันจะปิด โอเค1กับ3 1กับ4นี่เปิดทุกอัน อันนี้เปิดแค่1กับ2 ยากแล้ววะตามหาจิว โอเคนี่ชื่อโอมกับฟีโต๊ด ขอบคุณมากเบาะแสมึงให้กูเยอะมากเลย เฮ้ยแล้วกูจะรู้ไหมใครจิว คนนี้คือจิว เฮ้ย เฮ้ย แล้วกูจะรู้ไหมไหนจิว เอาเนี่ยเซอร์โดเอสเทีย คืออะไรอ่ะคนนี้คือจิว จิวคือไอ้นี่ไอ้หมอนี่คือจิวฟีด้า A4 ฟีด้าเนี่ยอยู่ A4 นี่คือ A นี่คือ 4 เฮีย B2 เฮ้ยกล้วยหอมจอมซน โอเค โอ้ my god นี่คืออะไรอย่าทำอะไรผิดอ่ะเป้าหมายของคุณหาคนเป็นคาสโนวา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงไม่แน่ เฮ้ยมึงไม่แน่ไอ้นี่ยิ้มไอ้นี่ยิ้ม ไอ้นี่นี่แลบลิ้นแลบลิ้น มึงชัวร์โอเค มึง กูเจอมึงแล้วกูเก็บมึงมา หายหน้ายิ้มเอ้ยกูจำได้มึงใช่ไหม ไม่ฟันมึงไม่สะอาดเท่าไอ้นั่น มึงใช่ไหมไม่แลบลิ้นนี่ไงไม่สะอาดไม่วิ่ง ไอ้ที่นี่เศร้า มึง พี่น้องมาเนี่ย มึงอยู่ข้างนอกใช่ไหมบอกกูเฮ้ยชื่อปั๊บปั๊บปั๊บไอ้คิวกูเจอมึงอะ ไอ้หน้าปีอยู่นี่กูจำได้ ไอ้ยิ้มแย่ๆมึง ตามเส้นไปโอเคเราเอาเส้นมาประกอบมันก่อน ผมว่านะ การที่เราจะดูเส้นได้ว่าเส้นไหนเป็นเส้นจริงเส้นปลอมเนี่ยมันต้องออกไปจากเส้นทุกอันเว้ย เพราะงั้นอันนี้เนี่ยเห็นไหมนี่ของจริง แล้วมันเชื่อมกันหมดเลย กลัวไม่ใช่ไอเอากระดาษมาให้กูกระดาษมาให้กู อันนี้เหรอ ได้อยู่นะนี่ไว้หลังสุด การนี้ ปั๊บแม่งเฮ้ยเครียดกว่าเรียงไพ่ก็มาดูเลขมึงเนี่ย เลขหนึ่งเนี่ยมันชูเช่าแววชูฟึบเป็น8นะ8 8 8อะไรปึ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ8 6 8 6ชึบชึบฟึบฟับฟับ8 6 4 3แม่งเอ้ย นี่คืออะไรน้ำหนัก แล้ววิสัยทัศน์เหรอ เฮ้ยคุณบังผมไอ้เขียวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกูจะหาคำตอบทำไมวะเพื่อนโอเคแม่งเฮ้ยกูนึกว่าให้ชั่งน้ำหนัก ไอ้รูปเป็นหินหิน นี่ใช่ไหมไอ้นี่หินหินใช่ไหม โอเคนี่หินหินไอ้ที่นี่หนักสุดหนักสุด โอเค isolator isolator อะโอเคมากลัวป้ายมากัน มันกลับหัวใช่ไหมหรือผมคิดเองมันกลับหัวเอียงคอแป๊บมึง ขึ้นลงลงขึ้นลงโอเคไม่ได้จิบหายหาโค้ดเอ้ยนี่คืออะไรอะ question mark เกมนี้เริ่มน่าสนใจ เฮ้ย ผมเหมือนผม get ว่ะ เนี่ยคุณดูไอ้ตัวเนี้ยมันไม่มีอะไรมันคือศูนย์เว้ย get ป่ะมันคือศูนย์มันคือศูนย์แปลว่าศูนย์หลักสุดท้าย เนี่ยส่วนอันนี้หลักแรก5เห็นไหม5 3 1 0โอ้ทุกคนดูถูกชัวร์5เฮ้ยมึง5 5มึงตลกอ่ะ5 3 1 0 โหมาเอียงคอแป๊บ ไปวู้ฮู้เอาละเว้ยเกมนี้เริ่มน่าสนใจละมา connection เครียดเลยกู ไหนมึงบอกน่าสนใจเนี่ยนี่คืออะไร transportation transportation นี่แปลว่าการเคลื่อนย้ายอะนะ นี่ต้องมีรถไฟไง มีปูนปูนนะปูนปูน มีรถนี่เขาเรียกว่า transport ทุกคน ศัพท์วันละคำจาก Bleuno เครื่องบินนี่ก็นับว่าเป็น transport แต่ถ้าไอแตงโมนี่ไม่ใช่นะ คนเชี่ยเราจะขี่แตงโมไปทำงานไว้ใช่ไหมอย่าบอกถ้ามีอ่ะมากูคิดมากไปเอง เดี๋ยวนี้มนุษย์แม่งเริ่มแปลกขึ้นทุกวัน sport sport นี่แปลว่าคีรานี่ cricket cricket bat นี่บาสเกตบอล มึงคงไม่ใช่แตงโมชูดบาสหรอกนะชิบหายโอเค ส่วนตัวนี้ fruit ตามที่ทุกคนรู้เลย fruit fruit คือผลไม้ แล้วก็นี่มันคืออะไรวะ ชิบหายละทุกคนเห็นเป็นไร ตอนแรกผมนึกว่ามะเขือเทศเว้ยแต่มะเขือเทศน่าจะกลมอะ มันเป็นอย่างนี้วะใครที่รู้บอกผมด้วย จิ้งจกมันคือจิ้งจกใช่ไหม มันคือจิ้งจกปะวะชิบหายละ ผมรู้ว่านี่คือแต๋ว นี่คือจระเข้ ส่วนนี่คืองูเอ้ยมึงชอบสีเขียวนี่หว่า ไปเลย PD ให้ผมทำอะไรครับคุณ ไหนเอาป้ายมาดูเด้ แดงเหลืองเขียวน้ำเงิน แดงมีกี่อัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 9เหลืองอ่ะ1 2 3 4 9 4นี่คืออะไร domino effect ไหน เอามาอ่านหน่อยดิ มึงก็ตั้งตรงๆเลยมันตั้งตรงจริงด้วยเชี่ยไม่ล้มได้ไงวะโอเคมา ต้องทำให้มัน match กัน โอเค คือ2เนี่ยต้องเชื่อมกับ2ไว้ทุกคนเห็นไหม นี่2เชื่อมกับ2ทีนี้มันเป็น1ไงก็ต้องเชื่อมกัน1ดิ5ไง6กด ไม่ผ่านเฮ้ย มาจากไหนวะ มึงให้กูอ่านอะไรเนี่ย อะไรจากลงไปล่างเหรอ อ่านลงมาแล้วค่อยอ่านไปขวาใช่ไหม มึงจะหมายฟาร์มอย่างนั้นถูกไหม เฮ้ยโอ้โหกูเครียดเครียดเกิน X Y Z W เฮ้ยไอ้เชี่ยผมรู้แล้วทุกคนผมรู้แล้วเดี๋ยวกูขอตั้งกระดาน มากูจะตั้งกระดานไอ้เชี่ยให้กูตั้งเหอะ แล้วกลับหัวทำเชี่ยอะไรเนี่ยโอเคผม get ละเราต้องหารหัสเว้ยทุกคน get ป่ะ get ใช่ไหม get ใช่ไหม เนี่ยคือรหัสไปซ้ายนี่ อ่านลงมาแล้วอ่านไปซ้าย ซ้ายเชี่ยได้ขวาไป อันที่เป็นโยกแบบนี้ตัว C ตัว C เราต้องหาตัว C ก่อนนี่นั่นคือตัว C ต่อไป C แบบมีจุดตรงกลาง O มันคือ O แล้วมันคือ F ดิ F O ว่ะ F O F O U R C โอ้เชี่ยโคตรล้ำไอ้สัตว์แม่งโคตรล้ำเลย C เออ อ่ะไหนไหนไหน ต่อไปเป็น V V แบบธรรมดาเป็น S สี่เหลี่ยมเหรอ S E S E V N 7 7มา โอเค relative direction ไหนเรามาดูซิมันคืออะไร มันมีปุ่มให้เรา แล้วก็ปุ่มผ่าน แล้วก็มีบอร์ด โอเค มา มึงว่ามาเลยกูพร้อมละ เริ่มจาก D4 ใช่ไหม แล้วก็ไปซ้าย 2 อัน เริ่มจาก D4 แล้วเราก็จะไปซ้าย 2 ขึ้น 1 โอเค ไปซ้าย 1 2 แล้วก็ขึ้นมา 1 1 2 มันต้องอยู่นี่ดิ แล้วก็ขึ้นมา 1 โอ้ my god กูถามจริง ไอ้เชี่ยมึงมีให้กูอีกแล้วเหรอ โอเคมา แตงโมลุยลุยแตงโมลุยลุยพ่อมึงไหนแตงโมกู โอเค ต้องเอาสีแดงผสมสีแดงได้สีส้ม แล้วสีน้ำเงินบวกสีเหลืองก็จะไม่ได้ คือเป็นการ match สีใช่ไหม สมมติมาเอาสีแดง อ่ะฮะ ผสมกับสีแดง ได้สีเหลือง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูว่ากูท้อว่ะ เดี๋ยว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  ว่ากูเอาสีเหลืองอ่ะ ผสมกับสีเหลืองอ่ะ ได้เหลืองกว่า เชี่ยแล้วมีเหลืองกว่าด้วยเหรอ โอเค ผมมีเหลืองกว่า แล้วก็มีเหลืองกว่าอยู่หลายอันด้วย อ่ะ เอาเหลืองกว่ามานี่ แล้วก็เหลืองกว่า ได้เขียว กูเอาเขียว ไม่ไม่มันต้องใช้เขียวนี้ เดี๋ยวผสมเขียวและน้ำเงิน มาน้ำเงินมึงอยู่ไหน มา ก็จะได้ม่วง แน่นอน ส่ง กลับบ้าน อาชีพ5 decode and decipher แม่งกูท้อ นี่คือเลขโรมันอ่ะฮะ ว่าเลขโรมัน V เนี่ยคือ 5 VI คือ 6 ทุกคนจำไว้ V เนี่ยคือ 5 IUV คือ 4ไงชิบหายแล้วกูงงเองนะเนี่ย มา เปิดบอร์ด โอเค มา Question mark คือ B1 question mark ตกใจนี่คือรหัสที่เราต้องหานะ question mark คือ B1 เพราะงั้น B1 เนี่ยก็คืออันนี้ ix ix คือ 9 5 ก็ง่ายนี่หว่า D3 D3 คือ 4 9 4 โอ้โหเฮียกูต้องบวกเลขด้วยอ่ะ A1 เนี่ยคือ 3 4บวก3เท่ากับ 7 9 4 7 9 4 7 และ F1 9 4 7 6 โอ้โห ทุกคน ผมแม่งอัจฉริยะเว้ย เอาจริงนี่เรามาอวดความรู้ เย็ดแค่ perspective นี่คือรถดับเพลิง นี่คือมี่เช ส่วนนี่คือรอยตีน โอเค สีเหลือง สีเหลืองคือ yellow เอ้ย 3เหรอ3 3 4 3 4 6 8โอเค เรียบร้อยผมได้กระดานมา นี่คือเครื่องปริ้น อะไรบวกอะไรแล้วเท่ากับอะไรโอเคมา คนบวกกับ เท้าเท่ากับรอยตีน แล้วกูถามหน่อยว่า อ๋อ เครื่องปริ้นบวกกับหิมะได้มี่เค รถบวกกับไฟได้รถไฟ อ้าวให้มึงต้องการอะไรจากกูเนี่ย ต้องเป็นรถดิวะรถดับเพลิงไง มีไฟรถเลยขับไปเลยเป็นอย่างนี้ ส่วนนี้คือเครื่องปริ้นแล้วมันเกี่ยวเหี้ยอะไรกับมนุษย์หิมะ โอ้ผม get แล้วเว้ย ผม get แล้วเว้ย snowman fire truck footprint ไอ้เหี้ย burger making มึงเขียนเบอร์เกอร์ไม่ถูกกันเนี่ยไหมเอ้ยกูต้องการนะเว้ยเพื่อนเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์โอเคเชี่ยแม่งเป็นหิวขนาดนี้ ด่านที่28 Fabulous Five โอเค ผู้โด่งดังทั้ง5ภูเขาเหรอต้องคุณคนนี้แน่นอน ค้างคาว ไอ้นี่แน่ๆน้ำ ผมว่าคุณดูหิว มึงดูเป็นเจ้าของบ้าน ส่วนมึงน่าจะเดินป่า ชิบผิดมหันเลยก็บ้าดิรูปค้างคาวอ่ะมึงก็น่าจะค้างคาวสุดแล้วปะวะ I have a wife กูรู้โอเคเอามาลงกัน มึงอยู่บ้านถูกแล้ว กูจะรู้ได้ไงว่าพวกมึงต้องการเคียอะไร กูจะได้คำใบ้ คำใบ้ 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 คำใบ้แล้วก็คำใบ้ แม่งเอ้ย ไหนมาดูซิ CIFG มา CIFG ช่วยอะไรกูได้ A คือ1 B คือ2อัลฟาเบตทั้งหมด26ตัว เลข3แล้วก็เลข9 9เสร็จก็ต้อง6ต่อ6เสร็จ ก็เป็นเลข7พอดีเป๊ะโอเคไป วู้ฮู้ มา เวลที่30ผมว่าด่านนี้ด่านสุดท้ายก่อนดีกว่ามามึงว่ามาเลยกูพร้อมละ อาจจะยังไม่รู้แต่ตรงนี้4เนี่ยผมดูจากทรงแล้วน่าจะเป็น4มุมอะนะอ่ะฮะ4ก็คือสี่เหลี่ยม9เนี่ย9ก็อันนี้อ่ะ นี่9 9โอ้ my god ไอ้นี่เครียด หน้าคน สีแดงโกรธ บึ้ง นี่ ธรรมชาติอะโลกสีฟ้าคือน้ำ ธรรมชาติของโลกมีกบสีเขียวเชี่ยมันไม่เอาป่ามาวะแล้วธรรมชาติมึงเสือกเลือกปู โอ้ my god ผมคิดละหมายถึงสิ่งมีชีวิต ไอ้บูมึงติ๊งต้องจริงโทษไว้เพื่อนขอโทษที่ด่ามึงภาพนี้ต้องเป็นต้นไม้แน่นอน สีเขียวคือหิวเงิน สีฟ้าแปลว่าเศร้า สีแดงคือโกรธ ไม่ใช่ happy มึงหิวเงินนะเนี่ย เอาวะ happy เหมือนกัน เอาไม่ผ่าน เฮ้ย มันไม่ผ่านอ่ะ อย่าบอกนะว่า สิ่งที่กูคิดมันผิด นี่คือสิ่งที่มนุษย์กินได้ นี่คือสัตว์โลก ไอ้เชี่ย แล้วทุกคนบอกว่าผมจะเกิดปัญหา ผมแก้ปริศนานี้ไม่ได้ใช่ผมลองทำดูแล้วแต่ว่าเหมือนจะบั๊กหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะใครที่เห็นว่าผมเอ้ยทำพลาด ผมต้องเปลี่ยนอันไหนไปไว้อันไหน นี่บอกกันได้คอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบลงไว้ตรงนี้ก่อน ใครชอบฝากกดไลค์กดตามและกดติดตามด้วย ตอนนี้ไม่มีอะไรมากขอตัวลาไปก่อน ผมไปละฝากบอกให้คนนั้นลงมาด้วย